สนับสนุนในส่วนของงานด้านใดภายในงานคะขอเรียนเชิญท่านได้เอ่อให้คำตอบนะคะในเอ่อข้อสงสัยนี้ด้วยขอเรียนเชิญท่านสมัครบุญปกค่ะ
จริง รายละเอียดเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ไม่ไปยุ่งกับ หน่วยงานที่รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดหนุน มาที่เทศบาลตำบลกุมภวาปีหนึ่งล้านบาท ก็คือเป็นส่วนของค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันต่างๆนะครับเอ่อคง รายละเอียดคงคงไป ไปลงลึกไม่ได้นะครับ ก็คงจะเป็น เอ่อรับรองว่าการใช้จ่ายงบประมาณคงไม่ไปทับซ้อนนะครับ ระหว่าง เงินอุดหนุนกับเงินที่เทศบาลกุมภวาปีได้ตั้งจ่ายเองนะครับ ขออนุญาตนำเรียนสั้นๆครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างสูงค่ะในส่วนของช่วงเอ่อซักถามในข้อสงสัยนะคะก็ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงปิดท้ายนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านธินกรดอนดงขวานะคะได้เอ่อพูดคุยสักเล็กน้อยนะคะกล่าวถึงประเด็นอื่นๆที่ท่านอยากจะเพิ่มเติมขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ก็ขออนุญาต ท่านรองสมัคร ที่ประชุมวันนี้นะครับ
กุมภวาปีได้ตั้งจ่ายเองนะครับ
ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนถามแล้วกันครับ วันนี้มีรองผู้ว่าการการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยท่านเข้ามาร่วมรับฟังด้วยนะครับ เอ่อซึ่งถ้าท่านรับฟังเมื่อกี้นะครับของกุมภาปีเองนะครับ ที่เราเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะนำเสนอการท่องเที่ยวว่า เราพร้อม ที่จะให้ท่านร่วมผลักดันเรื่องต่างๆ เรื่องการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อเศรษฐกิจเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของสถานที่ ซึ่งมีจุดแข็งมากพอสมควรนะครับ ถ้าท่านรับฟังแล้ว เอ่อท่านเอ่อ พอที่จะเอาเรื่องพวกนี้นะครับ มีแผนเข้ามาช่วยเสริมเติมแต่งพื้นที่อำเภอกุมภาวาปีนะครับ พื้นที่เอ่อณที่แห่งนี้ของเทศบาลตำบลกุมภาวาปีไม่เป็นเรื่องงบประมาณหรือเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่ง พื้นที่เราก็จะมีทั้งเอ่อของเอ่อทางท่าลี่ของท่านนายกอนุสรณ์ศรีออเนี่ยหอยหินใช่ไหมฮะสะพานหิน สะพานหิน ทะเลบัวแดง เราก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นระดับโลกแล้ว แล้วหลาย ๆ ที่ที่เราพร้อมที่ยังไม่เปิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุดอนแก้ว แล้วก็ตรงนี้ของท่านนายกสมบัติอะไรนะครับไอ้ หนองอะไรนะวัดอะไรนะเกาะแก้วเกาะเกต นะครับ มีหลายที่มากนะครับ ก็ท่านพอมีแผนที่จะมองเห็นศักยภาพของพื้นที่ที่ท่านจะพอส่งเสริมได้ไหมครับ ก็เลยขออนุญาตเรียนถามในนามของพี่น้องประชาชนอำเภอกุมภาวาปีครับ
ครับผม กราบเรียนท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้แถลงข่าวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมสุริยันโสรินนะครับ เป็นรองผู้อำนวยการทททสำนักงานอุดรธานี นี่มาเป็นผู้แทนของผู้อำนวยการนะครับ ติดภารกิจ ขออนุญาตตอบสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าไม่ไม่มีภารกิจที่ที่เกี่ยวพันกับกับการแถลงข่าวนะครับ แต่ว่ามีมีประเด็นที่ท่านสอบถามมา จริงๆแล้วเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ ที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่ที่ต้องเตรียมสินค้าคือทททเนี่ยการท่องเที่ยวทำหน้าที่ เสนอขายสินค้าที่พร้อมขายนะครับในในพื้นที่ส่วนอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือทกจท่องเที่ยวกับจังหวัดเนี่ยเขาทำหน้าที่พัฒนาพื้นที่ พอพร้อมขายเมื่อไหร่ก็ส่งต่อให้ทททนะครับ ในส่วนของอำเภอกุมภวาปีเนี่ย เป็นอำเภอเป็นอำเป็นหนึ่งในอำเภอที่เป็นเป็นแมกเนตเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยว เราต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแผนของทททเนี่ยในทุกปีเนี่ยเราเราดึงทะเลบัวแดงนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ในอำเภอกุมภวาปีเป็นหลักใหญ่นะครับ มี มีเชียงแหวบ้านเดียมนะครับ มี อีกสองสามท่านะครับ ที่ในพื้นที่ที่เราเราขาย ซึ่งมีจุดร่วมกันทททก็ใช้พื้นที่นี้ในการ ดึงนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาท่องเที่ยว ซึ่งเป็นโอกาสดีในการจัดงานครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าต้นกุมภาโทษนะฮะต้นตุลาถึงยาวถึงกุมภาเนี่ยเป็นช่วงที่ทะเลบัวแดงเริ่มออกดอกนะครับ เราก็จะมีงาน เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวของอุดรธานี โดยใช้ทะเลบัวแดงนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอกุมภวาปีด้วยนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในในในทะเลบัวแดงและในอำเภอกุมภวาปี ถ้าพูดถึงงานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในเนื่องจากว่าจัดในช่วงปลายตุลาคมนะครับ ก็เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเขาได้มาเที่ยวทะเลบัวแดงด้วย แล้วก็ถือโอกาสที่จะมาชมการแข่งขันเรือยาว ซึ่งจริงๆแล้วในเมืองไทยเนี่ย มันมีไม่ไม่เยอะมากครับที่ที่ใช้ที่ใช้การแข่งขันเรือยาวเนี่ยมาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวทททก็ยินดีนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการการช่วยประชาสัมพันธ์ คือหน้าที่หลักของเราคือการการเชิญชวนนักท่องเที่ยวมามาท่องเที่ยวนะครับ เราก็จะประชาสัมพันธ์ในช่องทางช่องทางเดียวกันที่กับท่านพยายาม พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ คือคือขอความร่วมมือจากสื่อมวลชน ในพื้นที่แล้วก็สื่อมวลชนจากจากส่วนกลางนะฮะโดยเฉพาะสื่อมวลชนด้านโซเชียลซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันแรงมากนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ผ่านผ่านสื่อของท่านทางมือถือนะครับ แล้วก็สื่อท้องถิ่นที่ท่านมีอยู่ โดยทททเองก็จะเป็นหน่วยงานหลักนะครับ ในการบรรจุตัวนี้ลงไปใน ผลิตท่องเที่ยวของจังหวัดนะครับ ซึ่ง มีหลายหลายครั้งนะครับที่ที่จังหวัดพยายามจะถามว่างานนี้ เป็น เป็นประเพณีท่องเที่ยวประจำปีหรือเปล่านะครับ เป็นประจำ เอ่อ เดือนหรือเปล่า ในส่วนของ ของงานของ เอ่อ ส่วนภูมิภาคของอำเภอเนี่ย เราจะบรร เราจะบรรจุเป็นส่วนหนึ่งของ การท่องเที่ยว สิบสอง เดือนนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเขาได้ ได้เลือกว่าในช่วงที่เขามาเนี่ย เพื่อการ การท่องเที่ยวสมัยเนี้ย มันคงน้อยนักที่จะมาเที่ยวที่เดียวแล้วจบ เขาไม่ได้มาท่องเที่ยวทะเลบัวแดงแล้วกลับนะครับ เขาก็ต้องการเที่ยวในบริเวณใกล้เคียงนะครับ เขาก็ต้องมาเที่ยวงานที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เขาท่องเที่ยวบัวแดงด้วย ผมก็ ผมก็คาดว่า อ่า ที่อย่างที่ท่าน อ่า ประเด็นท่านแนะนำ เอ่อ ได้ ได้ ได้ชี้แจงว่าจะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนเท่าไหร่นะครับ คนเข้ามาเท่าไหร่ ผมก็คาดว่าใน ในช่วงตุลาต้น ต้นปี เอ่อ ต้น ต้นปี ปี ปลายปีของเราเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวก็จะเดินมา เดินทางมาเที่ยวทะเลบัวแดงด้วย แล้วก็มา อ่า มาท่องเที่ยว มาชมกิจกรรมแข่งเรือยาวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานอุดรธานีอย่างที่ท่านบอกนะคะว่าท่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการผลักดันการประชาสัมพันธ์งานการจัดการแข่งขันเรือยาวนะคะของชาวกุมภวาปีของเราค่ะ ค่ะ การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะเป็นผลจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทยที่ร่วมแรงร่วมใจเตรียมงานกันอย่างตั้งใจนะคะเพื่อให้ทุกกิจกรรมสะท้อนความงดงามของประเพณีนะคะและเป็นศูนย์รวมของความสามัคคีในชุมชนค่ะ ซึ่งพวกเราชาวกุมภวาปีนะคะพร้อมต้อนรับทุกท่านสู่งานประเพณีออกพรรษาแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ ยี่สิบสาม นี้ด้วยความยินดียิ่งค่ะเหล่าฝีพายนะคะนักท่องเที่ยวนะคะเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมและ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะคะและก่อนที่เราจะได้ร่วมบันทึกภาพกันในช่วงสุดท้ายนี้นะคะดิฉันนะคะ จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่างานแถลงข่าวในวันนี้คงจะไม่ประสบผลสำเร็จเช่นนี้นะคะหากขาดฟันเฟืองสำคัญในวันนี้ค่ะในนามของคณะผู้จัดงานนะคะต้องขอขอบพระคุณไปยังจังหวัดอุดรธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอกุมภวาปีผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสถานศึกษาและภาคประชาชนนะคะที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้และขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ที่ท่านมาร่วมเป็นเกียรตินะคะเป็นสักขีพยานในการสืบสานประเพณีแข่งขันเรือยาวของเราไม่ว่าจะเป็นผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะผู้นำหน่วยงานกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการชุมชนพี่น้องสื่อมวลชนค่ะรวมไปถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่รับชมผ่านช่องทางไลฟ์สดนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะและณโอกาสนี้นะคะดิฉันจะขอเรียนเชิญนะคะทางคณะท่านผู้แถลงข่าวทั้งสี่ท่านนะคะได้ถ่ายภาพร่วมกันในช่วงสุดท้ายนี้และหลังจากชุดนี้นะคะก็จะขอเรียนเชิญทางผู้นำท้องถิ่นผู้นำหน่วยงานได้ร่วมเก็บภาพด้วยกันค่ะขอเรียนเชิญช่างภาพเลยนะคะด้านหน้าเลยค่ะ ชุดแรกนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านสมัครบุญปกนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ท่านธินกรดอนดงขวาปลัดอำเภอนะคะ รักษาราชการแทนนายอำเภอกุมภวาปี ท่านมนัส พลนำเที่ยงนายกเทศมนตรีตำบลกุมภวา
เอาไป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 ให้เฮาแลนให้เฮาแลนเสาแสแว่นดำจำให้อายแน่ เชียร์ไอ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 ให้จนน้ำแตกให้จนน้ำแตกให้หัวเราแหวกโป่งเข้าเส้นชัย ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ
ของท้องถิ่นเราชาวกุมภวาปีค่ะ เอาไมค์ออก เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่สักครู่นะคะ เจ้าหน้าที่เดี๋ยวรบกวนเคลียร์โต๊ะให้สักครู่นะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะ การแถลงข่าวการจัดงานประเพณีออกพรรษา
เอาไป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 ให้เฮาแลนให้เฮาแลนเสาแสแว่นดำจำให้อายแน่ เชียร์ไอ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 ให้จนน้ำแตกให้จนน้ำแตกให้หัวเราแหวกโป่งเข้าเส้นชัย ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำจำพายจำศึกแห่งศักดิ์ศรีสู้สุดใจในประเพณี สายวารีเชื่อมโยงพี่น้องเรืออีสานเรือนานบ้านเหนือชื่อเสียงเรือไม่เคยเป็นรองเรือภาคกลางแม่ตะเคียนทองอยากประลองเรือใต้ตาปี เรือเมืองใต้ชักพระชิงธงเรือน้ำโขงเชื่อมโยงไทยลาวเจ้าพระยาเรือใหญ่เรือยาวปิงวังเจ้าสู่เขาเข้าวินตั้งตารอหน้าจอทีวีจ้องให้ดีมีแต่ลำหินหินเสียงภาคเรือบนฝั่งพื้นดินใจขาดดิ้นลิ้นรัวปืนไฟ เร่งขึ้นมาอัดขึ้นมาหนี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 ออกมาหนีออกมาหนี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 จี้ขึ้นมาอัดขึ้นมาปี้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 จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมา แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงเชียร์สุดใจจำพายสุดแรง จำบึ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  เสียงอื้ออึงที่หนึ่งสายน้ำร่วมเฮตามชูถ้วยรางวัลร่วมยินดีทีมเก่งของฉัน เสร็จจากงานมืดคำรำรายกีฬาไทยวิญญาณไทยแท้ผู้พ่ายแพ้มีกำลังใจ ไว้ปีหน้าจะกลับมาใหม่ วัดปีพายทิ้งเจ้าสายน้ำ จำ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  ประเพณีแข่งขันเรือยาวประจำปีนี้ร่องน้ำที่หนึ่งได้แก่เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองสุวรรณหงส์นาวาร่องน้ำที่สองเจ้าแม่บัวลอยนาวาศักดิ์สิทธิ์เข้าประจำทุ่นแล้วพี่น้องออกมาแล้วโว้ยเจ้าแม่บัวลอยจับเข้ามาไหวไหมจับออกไปจับออกไปเจ้าแม่ตะเคียนทองจี้เข้าไปจี้เข้าไปสุวรรณหงส์บอกว่ามาได้เลยไม่กลัวไม่กลัวยังไงก็ไม่กลัวนาวาศักดิ์สิทธิ์จับเข้าไปหัวเรือสมันเกอเสมอกันจับเข้าไปตีแรงแซงออกไปลอดสะพานมาแล้วโว้ย
เอาละโว้ยยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครระหว่างเจ้าแม่บัวลอยกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับตอนนี้ยังคู่ซีคู่ซี่สูสีกันเหลือเกินยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครระยะทางแปดร้อยเมตรไม่ใกล้ไม่ไกลระยะทางแบบนี้เจ้าแม่บัวลอยบอกว่าตีลันฟันแทงขึ้นมาคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินระยะทางอีกสองร้อยเมตรสุดท้ายยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครสูสีกันเหลือเกินเว้ย
เร่งขึ้นมาอัดขึ้นมาหนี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 ออกมาหนีออกมาหนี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 จิกขึ้นมาอัดขึ้นมาปี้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 จิกขึ้นมาจิกขึ้นมาสูสีสูสี
เข้าเส้น ชัย
ลอยเข้าไปเลย
สุดยอด เย้
เอาไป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 ให้เฮาลันให้เฮาลันเสาแสแว่นดำจำให้อายแน่ เชียร์อาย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 ให้จนน้ำแตกให้จนน้ำแตกให้หัวเราแหวกโป่งเข้าเส้นชัย ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ
ศึกเรือ
ยาวชิงเจ้าสายน้ำจำพายจำศึกแห่งศักดิ์ศรีสู้สุดใจในประเพณี สายวารีเชื่อมโยงพี่น้องเรืออีสานเรือนานบ้านเหนือชื่อเสียงเรือไม่เคยเป็นรองเรือภาคกลางแม่ตะเคียนทองอยากประลองเรือใต้ตาปี เรือเมืองใต้ชักพระชิงธงเรือน้ำโขงเชื่อมโยงไทยลาวเจ้าพระยาเรือใหญ่เรือยาวปิงวังเจ้าสู่เขาเข้าวินตั้งตารอหน้าจอทีวีจ้องให้ดีมีแต่ลำหินหินเสียงภาคเรือบนฝั่งพื้นดิน